สวัสดีครับผม josave TV อยู่กับเกมไม่ต้องเกมแล้ว เราชอบการต่อสู้มากกว่ามาเลยใช้เราเจอกันเลย
This is what I've been training for.
โอเคครับวันนี้เรามาเล่นสายเคียวนะ คนนี้คนครับ โอ้ยโดน รู้สึกไม่ค่อยไหวแฮะ
Not yet.
ผมจะเน้นค่า แต่ผมไม่เน้นค่าบอทนะผมเน้น โอ้คอนเขา คอนเขาเน้นเอาผมครับ ผมเน้นเอา คอน เฮ้ย โดนได้โดนดี
Not even close.
ยังไงเอ่ย โถเอ้ยไม่โดน โอ้ยโอ้ยเจอค้อนเจอค้อนเจอค้อน แหมบอทเขาเล็งผมเลยนะ <laughs> โจมตีต่อเนื่อง โอ้โหเจอค้อน เฮ้ย ค้อนเขาบล็อกจะบอกไงล่ะค้อนเขา ไม่เกรงกลัวผมเลยเหรอ
Again. Not so fast.
โอ้ยโอ้ยโดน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
Not even close.
อือหือ โอ้โห โอ้โห คอนฝั่งเราใช่ไหมนี่
Not yet.
รู้สึกว่าผมไม่ค่อยถนัดสายเคียวแฮะ ไม่ค่อยถนัดจริงๆ สโลอะไรครับเนี่ย โอ้ย เจอทุกอย่าง โอ้ย บอทเขาเล่นดีมาก
It's not over yet.
บอทผมก็ไม่อยากไปว่าบอทซะเท่าไหร่ มา เบื่อละ เริ่มเบื่อกับตัวค้อนละ ตัวค้อนบอทฝั่งเขาเนี่ย ผมแพ้ค้อนจริงครับ โถ่เอ้ย โถเอ้ยค้อนเข้ามา เอ้ย เอาจริงนะผมว่าผมถนัดสายหมัดมากกว่า เจ็บเป็นเหมือนกันนะครับ นิ่งๆเฮ้ยไม่โดน เป็นไปได้ คอมโบบอทไปก่อนครับ ต้องสังหารเราต้องชนะ บอกเราบอกคนเขาล่างสวยกว่า ไม่ต้องห่วง เราชนะแน่นอน
Not even close.
เราชนะแน่นอน <laughs> เพราะเราขี้โกงไงล่ะ <laughs> ชนะครับ ถึงเราจะโกงเขาก็ตามทีเหอะ เพราะเราฆ่าบอทไงล่ะเฮ้ยบอทเราเล่นดีอยู่ บอทเราลุมฆ่า อีกบอท ตัวเดียว แล้วเราก็ โอเคโอ้ย5ตัวเลยเหรอผมเนี่ย โอ้ฝั่งเขาเวทกับค้อนแต่ผมแพ้ค้อนจริงครับค้อนนี่สตันดีจริงๆเอาละครับถ้าช่วยเหลือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย